อย่าเพิ่งโทรมานะครับพอดีผมไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเครื่องหนึ่งเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
สวัสดีครับพี่ภูนิธินะครับสวัสดีครับคุณตตีสวัสดีครับ
วันนี้มีของฝากนะคะ
ป้านั่งหลังตรงๆนะคะ
นี่ มี
มีอันเดียวเนี่ยทำยากมาก
มีกล้วย
ป้านั่งหลังตรงๆนะคะ
เขาเอิ้นเพอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอ่านดูก่อน
ต้องงี้ไหม
ถ้าถ่ายน้องโอมได้แสน sub แน่ๆมาสั่น
มีกล้วยอบอบน้ำผึ้งนะคะ
อืมเอาน้องโอมไปถ่ายแบบครีม
นี่ ลุงแบ่งให้
แต่นี่เป็นงานยากมากๆครับ FC
อะ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ
ถ้าลุงกับป้ายังโอเคถ้าน้องน้ำมนต์โอมนี่ผมบอกตรงว่างานยากมากๆค่าตัวแพงด้วย
นี่ แบ่งให้ยูทูบเบอร์ทุกช่อง เอาไปแจกแล้ว
นะ
ผัดลงโอแพง
โอ้โห
ค่าตัวกุ้งกุ้งคนละโลครับ กุ้งเผา
นี่
นะครับ
ลุงก็เอา
น้องฝ้าย
มีแมนบอกเขาเขายังมีมาอยู่ตอนช่วงกลางเว้น
เดี๋ยวก็ชิน
น้องยูสวย
เนี่ย
อ๋อป้านั่ง
มาก
เดี๋ยวค่ำๆก่อน
เรียงตัวมาสั่นแม่นนะคน
ไงสมมติ
นี่ค่ะ
แต่ป้าเลยมองของเพื่อนนะ
กำลังเลือก เลือกรูปที่สวยงาม โอ้โห
ของไม่เดย์ก็สวยมากนะของไม่เดย์อ่ะ
เมื่อวานนี้ว่าจะไปถามพี่เหน่งอยู่
ตัวนี้ ตัวนี้ของใคร ของยูของยูครับของยู
เออ
ของของป้าเปล่า
มีสาวๆมาหาพี่เหน่งบ้างไหมตอน
ของยู
ฮะ
เย็นๆขาเก่า
ของยูครับ
แล้วของใช่ของป้าเปล่า
ของยู
นี่
แล้วของป้าไปไหนเมื่อคืน
ป้าแต่งตัวสวยๆทุกวัน ป้าสอซันแน่สวัสดี
นู่นๆแล้วร้านอยู่นู่นใช่ไหม
อ๋อนี่นะคะน้องๆก็
ครับคุณดาวสวัสดีครับ
ยูหัวใหญ่
ขนกพรสวัสดีครับ
แพ็คแพ็ค
ฮะ
โกโก้สวัสดีครับสวัสดีครับการพร
แพ็คครีมของ อะไรนะ
นี่อะไรใหญ่มากเลยป้า
ชื่อครีมอะไรนะ
ไม่ใช่มันเนียนไอ้ที่เหลี่ยม
TP Skin ยังไม่ได้แพ็คค่ะสินค้าหมด
ดูกันกันคิวให้ป้าหน่อยดิ
อ๋อ สินค้าหมด
เคลียร์
กันแหมได้สวยอยู่ตรงนี้
เคลียร์อุปกรณ์ที่จะแพ็ค
เคลียร์อุปกรณ์
ไม่ได้เหรอ
ป้ากันมายัง
กันแล้ว
เคลียร์อุปกรณ์นะคะ
ป้ากันมาแล้วคิวครับคิวป้าไม่ค่อยมี
ติดกล่องไว้รอเลย
คิ้วอย่างนี้แหละมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะคิ้วนี่สูงคิ้วนี่ต่ำ
ลองดูกล่องใหม่ค่ะ
นี่ โอ้อันนี้คือกล่องใหม่
ใช่กองสี่สามหมื่นครับ
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
พอกันคิ้วปั๊บตาป้าจะดุมากเลยนะ
อ๋อ
ดูเหรอ
อืม
มีลาย
พอตาดุปั๊บปากปากมันจะเริ่มดุ
อ๋อ แล้วก็ตัดไอ้อะไรนะ กันกระแทก
น้องดูก่อนหน้า
อ่าใช่
กันกระแทกไว้รอ
นี้ค่อยบอกเจ้าแล้วหุ่นดีอ่ะป้าเอาน้องโอมน้องน้ำมนต์มาถ่ายแบบโอ้ยงานยากพี่งานยากมากบอกเลยงานยาก
โอ้ไม่ได้ถามป้าเลยเนี่ย แล้วรับพนักงานติดไหม รับพนักงานติดกล่องไหม
ผมบอกตรงว่าค่าตัวน้องกุ้งกุ้งคนละโล
เดี๋ยวต้องไปถามป้าแตนว่า รับพนักงานติดข้างกล่องเพิ่มไหม
น้องน้ำมนต์กับน้องน้ำโอมแกงน้องเขา
นี่จะมีคนส่งให้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมีเพลงขอบคุณจากทีกิน
แต่ถ้าถ้าวันนี้มานะคะ
อ๋อ
ขอบคุณครับอาจารย์
รับค่ะออเดอร์เยอะเดี๋ยว
อ๋
วินุขอบคุณนะ
รับ แอด
อ
ครับอาจารย์ที่แต่งเพลงให้นะครับ
มินพูด
แอดแอดมินบอกว่ารับ
ขอบคุณอาจารย์วินุนะครับ
งวดเมื่อกี้นี่ยังสับสน
ป้าหน้าขาวมากค่ะขอบคุณมากครับ
อ๋อ เดี๋ยวต้อง
นี่น้องยูนะครับ
น้าต่ายต้องมาสมัครเป็นเอ่อ
ป้าไปสักคิ้วเหมือนน้าตายค่ะสวย
พนักงานติดกล่องแล้ว
ป้าทำคิ้วแล้วค่ะ
น่าจะถนัดกว่ากันเยอะ
คนดูตั้งห้าร้อย
มันฝันใช่ชมสุครับสวัสดีครับพี่ปา
กิมเมื่อกี้สี่ร้อยนะ
ย่าอาชีหายไปไหนนี่แอน
อยู่บ้าน
ปีมาหัวหินเมื่อ
อยู่บ้าน
นี่อะไรอีกรูป
ไหร่
เอ่อย่าอาชีไม่รู้เหรอว่าเขามากันแล้ว
ก็เฮียเดย์ไม่ชวนผม ไม่ค่อยชวนผมเลยเพราะว่าเขาลืมผมไปแล้วไง
ล้างเห็ด
นางเห็ด
เข้าใจ
โอ้อย่าใช้แกเยอะนะ
เฮียเดย์กับเฮียเดย์เขาลืมผมไปแล้วไปคิด
ขายเห็ดขายเห็ดไลฟ์สด
เดี๋ยวแกเป็น
น้อยว่าลุง
ขายเห็ดอยู่
เดี๋ยวแกเป็นลม
ลืมมาแล้วมั้ง
โอ้ยังเดี๋ยวจะไปดูย่าอาชีไลฟ์
เราลุงไม่งอนหรอกคนน้อยไปเองลุงใจเย็น
ไลฟ์สดขายเห็ดอยู่ เดี๋ยวต้องไปติดตาม
เฮียเดย์เขาไม่ชวนผมนาลีนีบอกป้าให้เอาหนังสือวางบน
นี่
หัวแล้วเดินหลังจากหลังตรง
นี่ อาจจะอาจจะเลือกได้แล้วหรือยังไม่ได้นะคะ
อันนี้เขียนด้วยครับเขียน สวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์วินุแต่งแล้วรอฟังอ้อขอบคุณครับ
นี่ โอ้โหกล้วยอบน้ำผึ้งเยอะเลยนะคะ
อ่าลุงอาจารย์วิษณุแต่งเพลงให้ทีมทีพีกินด้วยนะ
นี่
โอ้ครับ
ฮะ
รอเออ
เหรอ
อาจารย์วิษณุแต่งเพลงให้ทีพีกินด้วยเดี๋ยวรอฟังกันนะครับหล่อพอกับลุงอะครับ
รอกว่าอีก
โอ้
เนาะ
ขนาดขนาดขนาดอ้วนนะนี่
ไปอีก
มีขนาดอ้วน
ขนาดอ้วนยังรออยู่เลย
ตายผมงอนพี่ตายแล้วผมไม่ได้อ้วน
ฮะ
ผมจำมั่ม
อ๋อ
น้าตายว่าผมอ้วน
สมบูรณ์ สมบูรณ์
โอ้น้าตายผมไม่ได้อ้วนผมแค่จำมั่ม
โอ้โห ใช้คำน่ารักมากจำมั่มมาซ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวหันดูภาพนี้แล้วมาดูภาพนี้
ใช่ อ่าภาพนี้ในช่วงที่แปดปีที่แล้วนะครับ ภาพนี้ปัจจุบันนะครับ ภาพลงนะเมื่อแปดปีที่แล้ว
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณปั้นฝันนะครับนะ
กำลังเลือก
สวัสดีครับ สุพลัสนะครับ
เลือกรูปใส่กรอบแล้วก็ทำ
คุณนาทีก็หล่อนะ ขอมากครับขอมากครับพนมมือยังลุงมันเทศยุง
ติดไว้ที่ร้านนะคะ
FC บอกให้พนมมือก่อนมันเทศกินก่อนก่อนคนยกไหว้ก่อน
โอ้โห ก็ไม่มีอะไรถ่ายก็วนไปวนมาอยู่กับ
ลุงก็ไหว้แล้ว
ใช่ไหมน่ะ
น้องแอดมิน
อยากเห็นมะขามกับขนุน
ปลายทาง
อืม
โกโก้ป้าต้องใส่บล็อกหลังนะโอเคครับผมคือคือคือ
อันนี้ของมาจาก พิษณุโลกนะคะ ลุงก็กำลังรอรอถามไทยบ้านนอกอยู่ค่ะว่า มันคืออะไรนะคะเพราะว่า
ไม่สวยนะเหมือนป้าอ้วน
พี่ไทยบ้านนอกเป็นคนเอามานะคะ
ป้าชอบตรงไหนไหม
บ่าวยอดสวัสดีครับคุณจานแน่สวัสดีครับบ่าว
เหมือนกระดุมต้องทำให้เราอ้วน
รอแล้วรอเล่า
บ่าวบ่าวยอดนะครับสวัสดี
โหเราเป็นเรา
มองซ้ายมองขวามองหาพี่ไทยบ้านนอก
ครับสวัสดี อ่านที่ต้องผิดต้องขออภัยนะครับ
เรามาทำท่านี้ดิ
อ่านต้องผิดต้องขออภัย
นะ
หงาย
คนดูหนึ่งพันเจ็ดสิบคนโอ้ย
อืม
ลุงก็อยาก
ทำไม
ภาพนี้เหมือนเหมือนป้าอ้วนอ่ะ
จะแกะ
ป้าเลยชอบ
แต่ก็อยากให้
อะไร
มาบอกก่อนว่า
สวัสดีครับป้าต้องมีโต๊ะ
อะไรนะ
ภาพนี้ก็เอานะ
ทำงานใช่ครับ
เอ่อ
หกหกเก้า
อยากรู้ว่าอะไร
ลุงอรุณเอี่ยมเงินเจ็ดร้อยเก้าสิบออกมานั่ง
ภาพเหนือเราเอาอ่ะ เก้า
ลุงบอกว่าเป็นพระหรือเปล่า
เพื่อมาทางลูก
แต่ว่าน้าต่ายบอก
ร้านเอง
อยากรอ
ถามว่าเป็นกล้วยอบน้ำผึ้งอีกหรือเปล่า
ผมไม่รอเลยอ่านไม่ทันนะต้องขออภัยด้วยนะครับอยากไปทวงลุงขอ
ใช่ไหม
คงจะไม่ใช่นะ
กินด้วยมาครับมาครับ ขอดู
ไม่งั้นมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้
ขอดูขนุน ไปขอดูมีขนุนด้วยเหรอลุง
อืม
ฮะ
ขนุนอยู่ข้างหน้า
มีขนุนด้วยเหรอ
นั่นไงขนุน
น้องหนุนไง น้องขนุนไงผู้หญิง
อ๋อน้องหนุน
อ
ไง
อ๋อน้องหนุนน้องหนุนอยู่หน้าครับ
ื ม
แต่ไอ้ตัวผู้ไอ้ไอ้มะขาม
นี่
ตัวเมีย
มะขาม อ๋อมะขามขนุนคือหมาจะดูน้องหมาโอ้เราก็งง
ลุงก็กำลัง อ๋อน่าจะเป็นพระเพราะว่าเขียนไว้แท่น
เราก็งง
เรามารอลุ้นกันเลยค่ะ
ป้าแตนเห็ดโคนนอกเยอะนะ
ไม่รอ
ออกเยอะนะ ออกเยอะเลยฉลวยสวัสดีครับสวัสดีคุณฉลวยนะครับโกโก้สวัสดีครับสวัสดีคุณเจมอากาศของป้าอาการของป้าเกี่ยวกับกระดูกทำให้หลังค่อมอ่ะป้านั่งตรงป้านั่งตรงทำไมหลังป้ามีอะไรกับหลังป้ากันเนี่ย
น่าจะไม่รอพี่ไทยบ้านนอกแล้ว
ป้าเสื้อ
ผมก็ไม่เข้าใจกันเลย
หืม
ต้องเอาเตารีดมารีดแล้วนะ เดี๋ยวนี้เราเป็นซีโอเราห้ามใส่เสื้อยับ
มา
ค่อยเลยว่าว่า
อ้าวเหรอภูมิใจเลยชีวิต
สุพลัส
จ้างจ้าง
มาก
มุ่งหน้าสุวรรณกลางสวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กไหม จ้างแม่บ้านไหม
ป้าน่ารักใช่ครับป้าน่ารัก
แต่ตื่นเช้ามาต้องล้างถ้วยล้างจานให้
ไม่ได้
ตั้งแต่กินนั่นยังไม่ล้างเลยนะตั้งแต่กินกุ้งอ่ะ
เสื้อ เสื้อเราห้ามยับ
เพราะว่า ค่อยเห็นเคยเห็นใน
อ
ภูมิใจื
ม
แล้วเวลายืน
มากเลย
เครื่องสำอางคือหยังเขา
ปุ๊บต้องยืนหลังตรงยืนหลังค่อม
เห็นไหม
เพราะว่าเขาจะคิดค่าเปิดบิลหนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้
ใช้ไม้ไผ่ดามไหม เพราะว่าใช้อย่างอื่นดามมันจะงอได้
ป้าดิโท
เปิดนี้
ใส่ไม้ไผ่ดามมาเลย
ถ้าบุคลิกดีเงินจะเข้าเป็นสิบล้าน
เออ ว่ายังไงวะ
อ้าวเหรอ
เชื่อหนู
อ๋อ
การค่า
ต่อไปนี้ป้าอย่านั่งหลังงอนะ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้ลุงมามาช่วยป้าการแต่งหน้า
ต้องมีเน็ตด่าแล้ว ว่าจะ
แบบ
ป้าแตน
มีด่าฮะ
เราเราคิดอยู่ว่าจ่ายแค่ครั้งแรกดอก
ค่าส่งมี
นี่
ค่าส่งมีนะค่าส่งมีครับ
ค่าส่งก็มีสิคะ
อ่ะไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเอดมิน
ฮะ
ค่าส่ง
ค่าส่งรอบหน้ามีนะครับ ค่าสมัครตัวแทนไม่เสียตังค์
อ๋อ
จ้า
นะครับแอดมินจดกันด้วยนะ
ค่า
สมัครเลยไม่เสียตังค์แต่
นะครับ
ค่า
เสียค่าของ
แล้วก็ของแถมแถมเจลเหมือนเดิมนะแอดมิน
ค่า ค่าส่งนี่
เจลอยู่ในกล่องนะต่อไปเจลอยู่ในกล่อง
ไอ้รอบละเท่าไหร่คะ
ต่อไปเจลจะอยู่ในกล่องนะครับ จะไม่มาต่างหากจะใส่คู่กล่องไปเลย
เดี๋ยวเพื่อมันหาย
อื
เผื่อมันหาย
อ่ะ
ม แล้วเอ่อแล้วค่าส่งนี่กล่องละเท่าไหร่
นะครับ
คิดเป็นกล่องหรือว่า
อ่ากระปุกแรก 40 บาท
กระปุกสองก็ห้าสิบบาท
กระปุกสองเพิ่มเป็นกระปุกละ10
อ๋อ
บาท คือถ้าสั่งสามปุกค่าส่ง 60 บาท
อ๋อ
นะครับ เรากระปุกแรกเนี่ย40 บาทแต่ตัด40 บาท
สาธุเลยนี่
กระปุกต่อไปก็เพิ่ม 10 บาท 10 บาท 10บาท
อะไร
อะไร
อ๋อ
โอ้โห
โอ้พระพุทธชินราชสาธุสาธุ
เว้ยไลฟ์
ลุงมาลุงมานี่แล้วนี่ครับ
อ่ะ
ลุงลุงลุง
ปิดหน้า
โอ้โห
สวัสดีครับ
รถไปก่อน
ฮะ
เอาไปก่อนครับปิดหน้ารถเลย
สาธุสาธุสาธุครับขอบคุณ
ครับ
ได้ได้ได้ไปแล้วกล่องแรก
ลุงมากมากนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูให้ดูลุงลุง
ให้ดูดูดู
มาจากพิษณุโลกเลยเนี่ยจากป้านกใช่ไหมลุ
ลุง
โอ้โห
ง
ลุงใจดีครับ ให้พระ
จัดจัดเลย อยากอยากดูด้วยอยากส่อง
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โหพระพุทธชินราช
จะต้องเอามาให้ใช่สักอย่างหนึ่งเธอให้เยอะขนาดนี้ต้องถามไทยบ้านนอกแล้ว
ป้าเอามาให้ให้ดูบ้างสิอันนี้นะคะพระนี่นะคะ
พ่อใหญ่ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่พระพุทธชินราช
ใช่ครับ
จากพิษณุโลก
พระพุทธชินราช
ขอบคุณลุงนะครับ แล้วก็
เหมือนกันทุกองค์ไหมลุง
ที่ให้พระพุทธชินราชกับผมมานะครับผมก็จะเอาไว้บนรถเลยแหละองค์เนี้ยโอ้มันเป็นอะไรที่ลุงให้เป็นอะไรที่สุดยอดมากลุงลุงครับ
อ๋อพระพุทธชินราชเหมือนกัน โอ้
ขอลายเซ็นด้วยครับ
โอ้ไม่ได้หรอก
องค์ที่สองเป็นของน้าต่ายนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าผมไป
ลุงยังไม่ได้
โอ้ยสอนของอาจารย์ครับ
นี่มา
องค์ที่สองของน้าต่ายไปแล้ว
เดี๋ยวจะหาว่าผมไปนี่มา
นี
นี่ครับเพื่อนๆก็พี่พี่
่
อันนี้คือเขาให้มาเหรอคะลุง
FC
นี่องค์ที่สองของน้าต่ายนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับลุงแล้วก็ FC ลุงที่ส่งมาให้พระพุทธชินราช
เอาไปจัดโปรโมชั่นให้ได้เลยนะเนี่ย
นะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคน
นี่นะคะ
ให้คนที่มีรถเท่านั้น
พิษณุโลก นะครับ
อะไรนะ
ไม่
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคน
นะ
คนที่มี
อ้าว
พิษณุโลก
รถยนต์เท่านั้น
มีบ้านก็มีบ้านได้ไม่ใช่เหรอลุง
ลุง
ขอบคุณมากๆนะครับ
ลุงก็เจ๋งก็มีรถแล้วนะ
รถยนต์
ต่างประเทศส่งครับ ส่งครับ ต่างประเทศก็ส่ง
แอนไม่ให้
ค่ะ
แอน
ส่งครับ
ต่างประเทศก็ส่งนะคะ ไทยก็ส่ง
อืม
เพื่อนบ้านเรานี่ก็ส่งหมดเลยนะคะ
ฮะ
จัดตัวแทนมาเลยค่ะทุกคนหนึ่งร้อยกระปุกนะคะหนึ่งร้อยกระปุกเป็นตัวแทนติดบริษัทนะคะ เป็นตัวแทนติดบริษัท
อืม
เปิดบิลเลยค่ะ ไม่มีค่าสมัครนะไม่มีค่าสมัครแต่มีค่าสินค้าที่เราเปิดบิลไปนะคะหนึ่งร้อยกระปุกนะคะ
ครับ
ต้องจ่ายป้าเต็มนะคะทุกคน จ่ายเต็มไม่มีมัดจำค่ะ จ่ายเต็มเลยนะคะรอบนี้ของมาที่ยี่สิบโดยประมาณค่ะ
แอน
ใช่
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
อยู่ท่านแอนมี
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ
บอลรถ
สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
นะครับองค์เนี้ยผมจะเอาไว้บนหน้ารถนะครับติดตัวครับของที่ลึกที่ลุงให้เรามา
กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
รถกระบะจะได้หรือเปล่า
พาป้าไปเสริมอึมหน่อย
นะ
โกโก้จะให้ผมพาป้าไปเสริมอึม
เอาเสือบึม
ลุงก็ด่าผมสิ
ตายแล้ว
นี่ของน้าต่าย
นะครับลุงไม่ชอบให้การเสริม
รู้หรือเปล่าว่าลุงชอบไข่ดาวน้อย
ได้แล้วนะคะพระพุทธชินราชนะคะ
เออ
ๆลุงชอบไข่ดาวสองฟองอิ่มเลย
ลุงไม่ชอบ
เห็นไหม
บ๊ายบาย
ปลาร้าปลาร้าเจียบองไข่